ลบ
ไอ้เหี้ย
รีวิว ยังมาถึง 50%
มันไหลรถมา ให้ดับรถไปจ้างนี่ว่าฮะยี่ไรดีวะ ดับรถนี่กดตัวอย่างวะ แต่เงียบมากเลย เฮ้ย
อุ้มเมื่อยอุ้มเมื่อย เฮ้ยด่านนี้มาแล้วว่ะได้แชมป์แน่นอน
ได้อย่างหิมะเหรอ
ด่านที่ดี
ท่าน ได้เชียววะ อ๋อหิมะ
เออมันยังไม่เมื่อยเบียร์อุ้ย
<laughs> รอบนี้มาทางบนวะ เอาไปเล่นบ้านไหนดี
เฮ้ยเขาเวล70แล้ว เอาเรื่องอยู่ จะได้ลงแรงแล้ว
บ้านนี่ก็ได้ที่เดิมที่เดิม
คือทำไมเวล70ต้องแพ้กับเวล200เลยวะตะเกีย เป็นไปไม่ได้
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
แต่ก็คิดว่ามันคงมาถึงอะ
ถึงการได้คิงแบบบะอันบะ บะรีบลงก่อนอ่ะ เฮ้ย เอาหาหาว่าหาถึงเหรอเบียร์
ลงบ้านนี่แล้วกันบีม
บ้านไหนวะ ลงตรงห้างเฉย
มีหนึ่งคน
มันอาจจะเป็นเวล500ก็ได้แบบมาตามล่า
ลงโกดังบ้านข้างห้างหานี่
เฮ้ยคนเลยว่ะเบียร์ <coughs> คนแบบ100% 200% 300%เฮ้ยเมมคนลง
ลงไหนอะ
ตรงนั้นแหละ ตรงที่มันลงด้วยกันอ่ะมันลงด้วยกัน
มันมีสโคปไว้เหี้ย
ง้อแต่งเต็มแต่งเต็ม ปืนแต่งเต็มแล้วเวีย ผู้เล่นมาเต็มหรอกใช่
เอาแอบมันเดี๋ยวนะ
พร้อมบวก สถานการณ์ พร้อมบวกเวียพร้อมบวก
อยากได้สโคปไก่กว่านี้ยังมีปะ
มีแต่คูณหนึ่ง
เอากระเป๋าก่อนแล้วกัน
มันมีไหนว่าไอ้ห่ามันนะ
ไปอยู่แถวนี้จ้ะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
อยู่ไหน
ผมที่หามา อยู่ในนั้นเลย
ไหนอ่ะ
อยู่ในต่อนี่เลยเนี่ยอยู่ในแบบ
อ๋อ โอเคบ้านเฮามูฟเลยบิม
อุ้ยอุ้ยมันหล่นด้วยกันจริงด้วยไปละหนีละ
ถ้ามันสามารถหันมันได้อะ
เอาแบบบ้านมายิงกับมันก่อนไง
คุณไก่บะหมี่อ่ะไปฟาร์มบ้านนี่ละ
เฮ้ยมัน อาจจะกากหรือฮาก็ได้ มันอาจจะกากกว่าเฮา
ห้ามไปเจอตำแหน่งมันนะบิมถ้ามันเราต้องรอมันนะ เพราะมันยิงหิงว่ะ
อุ้ย ใช่
ไปแคมป์บ้านหน้าไปแคมป์บ้านหน้า
เรียบร้อยได้เสียยาแล้วเห็นแล้วบ่เฮ้ย น่าจะได้ดักยิงมันก่อน
มันหันยิงหล่นออกมาดิ ยิงไปบ้านใหญ่บีมยิงไปบ้านใหญ่ มีคูณสามแล้ว
มันยิงกับใครอยู่เนี่ย มันยิงกับคนอยู่
บ่มีวะ บ่เจอบ่เจอ
เป็นบาริวอะ บาริวบาริว
มันบ่มามันบ่มา
โมซิน โมซิน โมซินคากอบเกตเอ
เฮ้ยM24
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่ใช้ครับ
บีมขอแล้วกัน
มีกระสุน M4 อยู่ปะเนี่ย เฮ้ยกระสุน
มี MC
AK ถ้าอยากได้
กระสุนนี่
กระสุน AK มาก แต่ตอนนี้เราต้องไปฟาร์มเพิ่มอ่ะบี
ไปเลยไปไหน
บ้านเดิมบ้านเดิมบ้านแรกที่เรามา ไม่ใช่บ้านปูนนะบ้านทางหาเนี่ย เฮ้ยคูณสี่ว่ะมีมาคูณสามปะ
เอาคูณสามก็ได้
ไปบ้านนะ
อยู่ไหนวะ
ห้องน้ำ
จริงเหรอมีจริงเหรอ
อ๋อไม่ได้ฮะ
อ้าว โดนหลอกแล้ว
มันมาทิ้งมันมาดรอปเพื่อหา
หลอกเพื่อนได้ลงคอ หลอกเพื่อนได้ลงคอ เสียใจเลยทุกวันเนี้ย
โอ้ยมียาน้ำ
คูณสอง
กระสุน M16 เต็มไปหมดเลย เฮ้ยโมซินว่ะ ตอนนี้กระสุน ปืนน่ามีนักหรือปืนกระสุนปืนฮาเนี่ย กระสุนอย่างวะ กระสุนเขียว มีเยอะชิบหาย
ไม่ได้ใช้
ถ้าเล่นกับปืนข้อไง มันมีจะ200แล้วนะ
เบียร์ เบียร์คิงบอกว่าจะเล่นเกมนี้กี่รอบวะ
พองาม มี C4 อ่ะบีมเล่นปะ
ไม่ได้ใช้ใช้ไม่เป็น
C4 นี่ทะลุบ้านน่ะเนี่ยฮะเคย โดนรอบหนึ่งอะ
ดี
อย่างแห้งอ่ะระเบิดมันนะ เก็บไว้เล่นดีครับอ่ะขำๆแล้วกัน
กระโดดเคาน์เตอร์มันทะลุเลย ยิงอะไรเบียร์ เฮ้ยโดนหัวเลย ปืนมันเหมือนนิ่งเอ้ยปืนมันเนี่ยก็เป้าแบบอันบะตองมาต้องมาปรับศูนย์กันใหม่ละ
ฮานึกว่า ฮาโดนหลังบ้านเคาะ
เป้าบะตองเบียร์
เป้าอย่างประตง
ปืนนั้น
M4 ป่ะบีมเล่นปะ
ปืนบาเรียวเนี่ยเป้าบะตอง
คูณสี่บ้านฮา แล้วก็มีเก็บเสียงสไน ท้าย MC อยู่ ท้าย MC ก็มีของครบอยู่กสองกริปแล้วก็มี AK ไอ้ซบมันมีอย่างห้อง
มีแค่กระสุนแดงอะ
แมปเราต้องเล่นไหนวะ แมปน่าจะจบแถวเฮาเนี่ยแหละ
หาเอาบาเรียวขวางละ ตายแต่ MC ละ ปืนหมด
ใส่ท้าย MC หรือยัง
ไปแล้ว
คุณ ฮัท โอ้ยคุณสี่มินิ่งปะเกวะ
มีคนฮอกอยู่
โอเค เราเจอคนแล้ว
เราต้องเจอกันได้นะ ของแบบมาเจออยู่ใช่ไหมคือแบบโดนวงบีบตายหมด
ไม่มันก็ต้อง มาชีดเฮาอยู่ดีอะ ถ้าลองส่องคนดูก่อน
นั่น สองคนคือการใช้ระเบิดนะ
ทิ้งขว้างหรือเปล่า
เฮ้ย มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วอ่ะ มีคนมามีคนมาเบียร์
บอทมันหล่อบอทมาครับพี่
หืม เฮ้ยมีคนมา คนฮ้องว่าชนชน อ้าว
มีคนอยู่ตรงฝั่งนู้นอ่ะบีม ประมาณแถวโน้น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 
เฮ้ย SLR โอ้ย
ทิ้งเอาอย่างทิ้งอ่ะจะยิ่งเล่นอย่าง
M24
ฮะอ๋อ M24
M24 ไอตัวนี้มีอย่างอันให้เล่นไหม มีคลิปแดงอยู่กระสุนเขียวเพียบเลย
อยู่ไกลมากเลยบีม มีข้อกันอยู่ เขาฝั่งเราด้วย ให้มาเอาแบบดับเครื่องชนให้แล้วเนอะ เจ็บใจมากอะโดนดับเครื่องชนอะ
ดี
แม่งคิดว่าตัวเองเป็น รุ่น10กะไอ้สัตว์ ไม่ใช่ดับเครื่องชน
What the fuck
ยิงหา
<laughs>
อย่างรู้สึกแย่มากครับ โดน ดับเครื่องชน
ไปไหนดีเบียร์ ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ต้องไปเมืองอื่นแล้วเบียร์
เมืองเฮานี่จุด position ดีเลยนะ แทบบ่ต้องหนีไปไหนเลย
เฮ้ย
ทางซ้ายเฮาเหมือนมีคนว่ะ โอ้ M16 แหมละ เชี่ยบ่มีแม็กเทปนะครับวะ หลังบ้านฮาบีม
เอาแล้วมีการข้อกันเกิดขึ้นแสดงว่ามีคนอยู่ใกล้ๆอ้าว ศพมีไหนวะ เฮ้ย เบียร์โหด
ปืนอยากได้ปืนดีกว่านี้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย บีมตรงหน้าเรามีคนอ่ะตรงปัว
ตรงไหน อุ้ย
ถ้าอยากเก็บระเบิดมากตอนนี้คือ ถ้าต้องไปอยู่บ้านหน้าต้องไปอยู่บ้านหน้า หลังนี่มีคน
มันยิงเราอยู่ มีอย่างก็มีคอมเพนเซอร์แล้วก็อันกี้ข้าง เอาให้เบียร์ ให้เบียร์อยากจะบวกไหมมันนะ ที่จะบวกก็ไม่บอก
เจอคนขี่รถมา
เอาเลยคนจริงๆแหละ มันจะบอสแล้ว
คนจริงเลยครับ โอ้ยเหี้ยศพไหล อยากได้ปืนเคาะดีๆว่ะ มุบไปบ้านเดิมเลยพี่
เอาอย่างเอสมาไหม
ได้เลยครับ
นะฮะไปใช้ M24 ก็ได้
3
ไหนอะศพตะกี้ไปไหนแล้ว
3 เดือนนี้
คุณ
โอ้โคตรไกลเลย
หก
แต่ทางหน้าเรามีคนแน่นอนบีมแถวเนี้ย มันขี่รถมา บนเขา อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ต้องเก็บยาว่ะไอ้เหี้ยซีโฟแม่ง เติกหาชิบหาย
เอาขวางไปซะ
มันหนักมากเลยนะซีโฟเนี่ย ใช่หรือว่าเพราะมันแห้งเลยมัน
เฮ้ย เอาแล้วมันบวกกันใกล้ๆเอาเลยมา มีเคาะไหม
ไอตัวใกล้ๆมีไหนว่ามันยิงหา
แตก
ยิงตัวใกล้ๆอ่ะ
ใช่ ตัวใกล้สุดไปเรียกว่า เพื่อเป็นในบ้าน
บ้านไหน
เอ๊ะยิงออกมาตาย มากแล้วบ้านสีฟ้าใหญ่ๆแล้ว
มี่เอามาไม่ได้เลยเหรอ
บนเขายิงฮาบีม
คนขังไว้ เฮ้ยโจรมาโจรมา
คุณเจ
เจอคนละ
พี่เอามาเนี่ย
นอกบีม
ตรงไหนวะเบียร์
อยู่บนเขา หามากแล้ว มันชุบเพื่อน คนแน่เลยเฮีย บีมเขาต้องเอามันถ้ามันจะเอาเฮา
เฮ้ยมันอาจจะมันจะเอาอะไรกันเนี่ย เราทางเราต้องไปเอามันก่อนว่า
อยู่ตรงสโมกอ่ะ ไม่อย่าเดิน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 
เฮ้ยเที่ยง นี้เราพักก่อนไหม
ฮะ
เที่ยงนี้เราพักก่อนไหม
พักอย่าง
พัก PUBG กันนะ
จะพอแล้วเหรอ
ใช่
มันวิ่งอ้อมมาทางบ้านฮาว่ะ
เล่นมันเมินเดียว
ยำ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  นะโมนะโมตัสสะภะคะภะคะภะคะวะโต
เพิ่งโยนสโมกมาสโมก
เหม็นมันโยนสโมก
กุ้งเราอาหารเนื้อแมว อาหารเนื้อหนูกัน
หามาเจอเลยเบียร์ มันมาเตื้อ
เซฟไปก่อนเซฟไปก่อน
มันมาเตื้อ
รอฟังเสียงก่อนวงเขาได้อยู่ กระสุนเขียวให้มันมีแล้วดิ
มาที่หาไหม
ถ้ามีนี่มีโกดังนี่มีเยอะเออ คิงโดดอ่ะ
ใช่ หาอ้อมไปทางซ้ายแล้วกัน มีใคร มีคนแน่เนาะเอ้ยมีคนทางซ้ายแต่ว่าน่าจะไปได้ใกล้ๆเขาเทศ
บ้านเขาเล่นได้อยู่อะ บ้านนั่นแหละบ้านนั่นแหละบ้านหลังเดียวนั่นแหละ ที่มันอยู่ในวงนั่นแหละ บ้านนี้ เหลือ9 คนอ่ะบีม
เอ้อ
บีมมาเล่นบ้านฮาบีม
ปวดฉี่จังเลยปวดขี้ด้วย
<laughs>
ไม่ไหวแล้วเบียร์
เชี่ยฮาอยากได้แม็กเทปว่ะ
ว่าสักทีเดียว
บีมอยู่บ้านนี้เหรอ
อ้าวคิงบอกให้ห้ามอันคิงห้ามมาเล่นบ้านคิงคิงอยู่นี่
หายไปเล่นบ้านลุมหายไปเล่นบ้านลุม
อ้าวโอเบียทิ้งมา
ไม่มันต้องเล่นคีปโพซิชันไว้ อยู่ใกล้ฮาอยู่หิงอะ
ถ้ามาโหไข่มันหล่นมาแล้วมันมีหน้าต่างอะไรไงเนี่ยตอนเนี้ย
ฟังเสียงดิ
มันยอมมาตั้งกระดูก เล่นหยอกก็กระดูก กระดูกพวกหัก
หลุมนี่ หลุมนี่ น่าจะพอเวิร์กอยู่
นายแม่แต่กระหองกอบ นายแม่แต่กระหองกอบ
วงมาแล้ว
เชี่ยบีมบ้านเฮาเล่นได้ ชิงมาบ้านฮามาบ้านฮา จริงๆในบ้านยิงก็เล่นได้นะแต่
บัตเตอร์ฟลาย
มันจะมามีทางออก
มันฟรีเด็ด
ไปอยู่ในบ้านเลยครับ
พยายามนะมั้ง
บ้านไหนอยู่คนเดียวก็ได้
คุณแม่นี่นะ แต่ โทรมาตัว
โอ้อยากได้น้ำ
เบียร์เสียวเสียว
มาเดินวนมาอยู่ตรงไหนทำไมนี้
เออ อยู่กับคิงไง
ต้องอยู่
จะเป็นไดโนเสาร์
position ไกลๆกันซิ
จะเป็นไดโนเสาร์มา
แต่ฝั่งนู่นมันมีตัวหนึ่งอะ ฝั่งเฮาเนี่ยแหละ แต่หลุมเนี่ยเล่นได้ แล้วก็หลุมนี่
ไปตรงนี้ดูดู ดูแหละก็ได้หมด
เพราะว่าชุดนี่มันเขียวเกินไปแบบเบียร์
อยากได้ยัง
ถูกต้อง
ชุดมันเขียวเกินไปต้องขว้าง
เลยสองตี
มานะ พอต้องชุดเนี่ย มันกลายเป็นเสื้อสีขาวๆ
มีมันบอกกันแล้วว่ะ
ไปเลยบอ
ต้องไปอะดิ มีหน้าฮะเนอะอยู่ตรงบ้านเลย
เฮ้ยเจอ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  เฮ้ย
เจอแล้วบีม ทางนี้ บีมเหลือตัวเดียวหลังหิน อ้อ
โอ้ ย้างย้างย้าง
เป็นยังไงล่ะครับ
ย้างตะ ย้างย้าง เบื่ออย่างเลยย้าง